ฉันได้ข่าวมานะคะรายงานให้ทุกคนทราบอีกทีหนึ่งนะคะล่าสุดนั้นทราบมานะคะว่าตอนนี้ท่านผู้บัญชาการทหารสูงลิ่วไม่เกี่ยวกับนะคะการรบทัพจับศึกครั้งนี้แต่ปรากฏว่าทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะรวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชาติเรานี่แหละไม่ใช่ชาติอื่นนะคะรวมกันนะคะปรากฏว่าทั้ง3เหล่าทัพเขามีการนะคะวางกำลังกันแล้วก็กำลังจะต้องเอาร่างของน้องทหาร2คนลงจากนะคะ ภูเขาซึ่งเป็นเนิน350แล้วก็ถ้าเอาร่างลงแล้วนะถ้าเอาร่างลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาตรการในการตะลึงบึงตะลึงบึงตะลึงบึงก็คงจะเกิดขึ้นนะคะอันเนื่องมาจากว่าเนิน350หลังจากที่เขาหาร่างน้องเจอแล้วนะคะมาตรการต่อไปเอาร่างน้องลงพอเอาร่างน้องลงเสร็จนะคะดิฉันก็เลยขออนุญาตประกาศนะคะบรรดาพวกทหารขแมร์เธอฟังฉันอยู่ใช่ไหมทหารขแมร์ที่มึงหลบอยู่ในถ้ำอ่ะ ถ้ามึงจะออกมามึงออกมาพร้อมร่างของน้องเขาเลยมึงออกมาเลยมึงที่มันหลบอยู่ในถ้ำน่ะไม่มีอะไรจะกินหรอกมึงนะมึงอยู่ตรงนั้นก็ตุยเปล่ามึงออกมาเนี่ยมึงยังเสี่ยงว่ามึงจะตุยหรือไม่ตุยเพราะฉะนั้นมึงอยู่ตรงนั้นมึงตุยเปล่ามึงออกมาเลยเพราะเอามึงออกมาปุ๊บเนี่ยยกมือท่วมหัวนะจ๊ะบอกว่ายอมแพ้แล้วถึงแม้อีวุ้นเส้นมันยังไม่ยอมแพ้แต่พวกมึงทั้งหลายออกมามึงต้องยกมือขึ้นทุ่มหัวอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอาวุธนะคะเดินออกมาไม่มีอาวุธอะไรเลยนะคะเดินออกมาแล้วก็โชว์จุด2ห้อยอย่างเดียวไอ้พวก M16 อะไรต่างๆเอาวางไว้ทิ้งไว้หมดมึงโชว์แต่นะคะแก้ผ้าเตียวออกหมดเลยแล้วก็โชว์จุด2ห้อยมึงโชว์จุด2ห้อยตองแต่งตองแต่งออกมาอย่างเดียวพอเลยนะแล้วเขาจะนะคะแน่นอนนะคะในภาวะที่มีการยกธงขาวแล้วเนี่ยนะคะหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมีการไว้ชีวิตนะคะอันนี้คือหลักสากลเลยแต่ถ้าเกิดมึงนะคะเดินออกมาแล้วมึงเนี่ยนะคะ ไม่โชว์จุด2ห้อยแต่มึงเสือกนะคะถืออาก้าอาเก ถือ F ถือนั่นถือนี่นะ มึงก็จะโดนตรึงบึ้งซะก่อนเข้าใจยังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ออกมา ไม่ออกมานะไม่ออกมามาตรการต่อไปคือ F16 จะปิดปากถ้ำค่ะ ถ้ามึงไม่ออกมานะ F16 จะปิดปากถ้ำค่ะเพราะว่าทหารไทยเขาเอาลงมาหมดแล้วนะคะเมื่อเขาเอาลงมาหมดแล้วถ้าเกิดมึงยังไม่ออกมาจากปากถ้ำเราจะปิดปากถ้ำมึงก็อดแดกมาม่าเป็นผีเฝ้าถ้ำอยู่ตรงนั้นแหละโอเคนะจบนะอันนี้ถือว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะได้แนะนำแล้วนะดร.มัลลิกาได้แนะนำแล้วในฐานะภริยาผู้บัญชาการทหารสูงลิ่วได้แนะนำแล้วนะคะคแมโปรดทราบนะคะคแมโปรดทราบนะถ้าไม่ทราบก็ทราบซะนะคะโอเคนะคะถือว่าบอกแล้วนะคะ จัดไปตามนั้นนะคะถือว่าได้บอกแล้วนะคะถือว่าได้บอกแล้วนะคะโอเค แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะ เดี๋ยวทหารเนี่ยนะคะเขาก็จะต้อง ไปนู่นมานี่กันนะคะแล้วก็ฉันอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าวันนี้นะคะ กันแดดดร.มัลลิกาเป็นสิ่งที่เธอต้องมี
ยังย้ำนะครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอยู่ในศูนย์พักพิงยังไม่ให้กลับเข้าในพื้นที่เด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะในโซนพื้นที่สีแดงทั้งหมดรวมถึงผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับคงไว้เพียงชรบดูแลหมู่บ้านเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังคงเป็นพื้นที่อันตรายและยังมีการสู้รบอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นพี่น้องจังหวัดสระแก้วนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่
ประกาศนะคะผู้ว่าสระแก้วเขาประกาศว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วที่มีการประกาศเคอร์ฟิวก่อนหน้านี้นะคะทุกคนให้ไปอยู่ศูนย์อพยพก่อนนะคะอย่าเพิ่งกลับเข้าไปถึงแม้ว่าไม่ได้ยินเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วหรืออะไรก็ตามแต่แต่อย่าเพิ่งกลับเข้าไปนะคะอย่าเพิ่งกลับเข้าไปตอนนี้เหลือเฉพาะชลบหรือว่าบรรดาอาสาสมัครที่รักษาหมู่บ้านเท่านั้นนะคะที่ยังอยู่ได้นะคะที่เหลือนะคะอย่าเพิ่งกลับเข้าพื้นที่นะคะอันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเขาประกาศนะคะทุกคน
อภิวัฒน์อัปเดตคุณผู้ชมครับหลังจีนต่อสายพูดคุยไทยกัมพูชาให้หยุดยิงนะครับ
ล่าสุดค่ะประเทศจีนนะคะส่งคุณหวังอี้ซึ่งเป็นมือปราบ หวังอี้มือปราบสายเดี่ยวจำได้ไหมหวังอี้มือปราบคาสิโนนะคะต่อสายระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศไทยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศกัมพูชาว่าเฮ้ยนะคะให้หาวิธีหยุดตะลึงบึ้งกันได้แล้วประมาณอย่างนี้นะคะล่าสุดจีนต่อสายเสร็จจากนั้นปุ๊บนะคะ ทางฝั่งประเทศสหรัฐอเมริกาไม่น้อยหน้าค่ะก็เลยส่งนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศมาโครูบิโอโทรศัพท์ต่อสายมาถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศไทยสีหศักดิ์แล้วก็นะคะต่อสายไปถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศกัมพูชานะคะบอกว่าเฮ้ยให้หยุดตะลึงบึ้งกันได้แล้วเราจะต้องสันติภาพตอนนี้จีนกับอเมริกากำลังแข่งกันเอาหน้าว่าใครจะเป็นคนที่ทำให้ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยนะคะประเทศไทยกับประเทศเขมรเนี่ยนะคะ จะใครจะมีผลงานในการที่จะทำให้ทั้งสองประเทศนี้หยุดตะลึงบึ้งกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่สำหรับประเทศไทยนั้นนะคะเราได้ประกาศตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นกองทัพกองไทยไม่ว่าจะเป็นนะคะกองรัฐบาลกองอะไรก็ตามแต่นะคะเราก็ประกาศแล้วว่าการที่จะหยุดตะลึงบึ้งได้นั้นก็คือเรานะคะจะต้องให้ทางเขมรเนี่ยหยุดก่อนถ้าเขมรหยุดเราหยุดนะคะเพราะขณะเดียวกันเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงนี้คือเขมรไม่หยุดแล้วเขมรก็ลุกเรามาแล้วเขมรก็ลุกก่อนแล้วเขมรก็ลุกเอาดินแดนเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ได้ลุกเอาดินแดนเขาเลยเพราะฉะนั้นดินแดนตรงนี้เป็นดินแดนเราดังนั้นมึงก็ลุกออกไปถ้ามึงออกไปทุกอย่างจบถ้าเกิดมึงยังนะคะเอาหัวแม่ตีนเหยียบดินแดนกูอยู่ตรงนี้มันก็จะไม่จบโอเคนะคะแล้วเราก็จะต้องทำให้นะคะภัยคุกคามของประเทศชาตินั่นก็คือวุ้นเส้นและตระกูลวุ้นเส้นนะคะหมอบราบคาบคาอุ้งตีนของทหารไทยเสียก่อนนะคะไม่เช่นนั้นแล้วมันจะแย่นะคะ นี้นะคะ มันจะเป็นการซื้อของ2ชิ้น แต่แถมให้6ชิ้น มันจะอยู่ใน box set กล่องของขวัญกล่องนี้ค่ะ กล่องของขวัญกล่องนี้นะคะมูลค่า 4,300 บาท ไม่ขายค่ะ ยกให้สำหรับคนที่กล้ากดซื้อ แต่คุณกดได้ที่ราคา 1,590 บาทเท่านั้นเองดร.มัลลิกายกให้ค่ะตัวนี้เป็นโปรโมชั่นขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่เป็นสปอนเซอร์ดร.มัลลิกามาตลอดทั้งปีทำให้เราสามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเมืองเขื่องในของเราได้แต่เราก็สามารถขายสินค้าของเราได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันเปลี่ยนผู้ชมเป็นผู้ซื้อนะคะได้โดยมือของดร.มัลลิกา นะและมีที่ดร.มัลลิกาช็อปเท่านั้นมหาสุขช็อปเท่านั้นมหาสุขช็อป2เท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะคะวันนี้บอกทุกคนเลยว่ามาแล้วโอกาสนั้นใครอยากจะหน้าใสเหมือนดร.มัลลิกาคุณไปที่กล่องนี้คุณใช้กล่องนี้นะคะเป็น box set มูลค่า 4,300 บาทคุณใสเลยแต่ไม่ต้องซื้อ 4,300 ดร.มัลลิกาขายให้ 1,590 บาทค่ะ กล่องปีใหม่นี้นะคะของที่อยู่ในกล่องนะคะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะดร.มัลลิกาจะเปิดให้นะคะของที่อยู่ในกล่องนะคะนี่ค่ะ เปิดกล่องหูช้างออกมานะคะนี่ค่ะ คุณจะเจอนะคะ ตัวที่1นะคะ ครีมพรีเมียมคอลลาเจนมูลค่า990 บาทค่ะ ครีมพรีเมียมคอลลาเจนนะคะมูลค่า990 บาทค่ะคุณจะเจอนะคะนี่ค่ะ Sleeping Mask นะคะมูลค่า790 บาทค่ะ นะคะแล้วคุณก็จะเจอนะคะ กันแดดหลอดใหญ่ซึ่งเป็นกันแดดผสมรองพื้นของดร.มัลลิกาซึ่งตัวนี้เนียนตั้งแต่หน้าผู้หญิงหน้าผู้ชายได้หมดเลยนะคะกันแดดผสมรองพื้นนะคะมูลค่า690 บาทค่ะนะคะนอกจากนั้นคุณยังมีนะคะสบู่แดงแก้ฝ้าของดร.มัลลิกามูลค่า289โปรโมชั่น199นะคะมูลค่า199ค่ะสบู่ทองมูลค่า199แก้รอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็สบู่ดำมูลค่า199อันนี้ก็คือจัดการเรื่องสิวแล้วก็ผิวผดผื่นคันนะคะทีนี้มันมีอีก2ตัวค่ะนี่ลิฟต้าไอเจลมูลค่า590นะคะตัวนี้เซรั่มแก้ปากคล้ำปากดำนะคะมูลค่า359 บาททั้งหมด อยู่ในกล่องนี้แหละค่ะ ทั้งหมดอยู่ที่นี่ค่ะนะคะและคุณก็กดไปมูลค่ารวม 4,300 บาทบวกลบคูณหารได้เลยค่ะนะคะแต่คุณกดไปตอนนี้คุณจะได้แค่ 1,590 บาทค่ะนะคะคุณจะได้แค่ 1,590 บาทเพราะฉะนั้นจัดใน box set นี้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจัดใส่ box set นี้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซื้อตอนนี้ยังทันอยู่นะคะทุกๆคนอ่ะซื้อตอนนี้ยังทันอยู่ค่ะ5 4 3 2 1แล้วถ้าเกิดใครอยากจะส่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับใครก็ตามแต่นะคะแค่แปะนามบัตรไว้ตรงนี้แล้วก็ส่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกๆคนได้เลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ เธอจะไปชอบไปเรื่อยๆเปื่อยๆไม่ได้หรอก เธอก็ต้องเลือกนิดนึงนะ เออ เธอจะมาชอบฉันเหมือนกับคนทั้งบ้านทั้งเมืองชอบเนี่ยมันไม่ได้หรอกใช่ไหม เออเธอก็ต้องดูนิดนึงอ่ะใช่ไหมล่ะ คนทั้งบ้านทั้งเมืองมานั่งชอบฉันแล้วเธอจะมานั่งชอบฉันอีกมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม เออ ใช่ไหม